สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์โพสต์ Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงเรามาดูกันเลยเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเนาะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะอ่ะสำหรับสมาชิกที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะ ก็เลือกที่แพลตฟอร์มตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะ เราจะใช้แบบกำหนดเองนะคะ เป็นของคนไทยนะคะ แบบนี้เลยนะ สามารถใช้เป็นของคนต่างชาติก็ได้นะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลยเนาะอ่าเมื่อเลือกกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลย นำลิงก์มาวางนะ เสร็จแล้วก็เลือกจำนวนข้อความได้เลยนะคะ ด้วยการพิมพ์นะคะ ขออนุญาตขอพิมพ์ข้อความก่อนเนาะอ่าแล้วตอนนี้เราก็พิมพ์ข้อความกันเสร็จแล้วนะคะ เราพิมพ์คำว่าน่ากินมากไปไปทั้งหมดสิบข้อความนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะพิมพ์ข้อความอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซ้ำกันก็ได้เนาะ ที่เราทำพิมพ์ซ้ำกันเพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่าข้อความเราขึ้นแล้วนะคะอ่ะเวลาเฉลี่ยของเราคือหนึ่งชั่วโมงนะคะห้านาที ค่าใช้จ่ายสี่สิบสี่บาทนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินมีให้เลือกถึงสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบบาทเลย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางซองอังเปา Wallet นะคะสำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบบาทเลย สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok เนาะ ก็จะมีครบเลยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเลื่อนดูกันได้เลยเนาะอ่ะต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะต่อมานะคะตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อนะคะการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะคะ แต่ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลยนะคะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะยอดของเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คอมเมนต์นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะจาก ยี่สิบสี่ คอมเมนต์นะคะตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลองดูก่อนนะคะว่ามีของเราไหมอ่ะนี่นะคะยอดคอมเมนต์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็น นะคะทั้งสิบคอมเมนต์เลยนะคะก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ